วันนี้โดนคู่แข่งตัดราคาเนี่ยทำยังไงดีคะโอป้าคำตอบเนี่ยอยู่ในคลิปนี้นะครับ ถ้าวันนี้คุณโดนคู่แข่งตัดราคาครับคำถามคือ คุณเอาคุณค่าของธุรกิจคุณ สินค้าและบริการคุณ หรือว่าราคาเนี่ยไปเล่นในตลาดครับ หากคุณเนี่ยเอาราคาเล่นในตลาดครับ ยังไงก็แพ้ครับ ไม่ได้บอกว่าราคาของคุณมันไม่ดีนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณขายประสบการณ์หรือคุณค่ามากกว่าเนี่ยลูกค้าเต็มใจจ่ายครับทำไมลูกค้าเนี่ยเต็มใจซื้อรถเบนซ์ BMW นะครับหรือว่าเป็นกระเป๋าแพงๆครับเช่น Chanel คุณรู้ไหมสมมติว่าคุณซื้อ Chanel มาราคาสูงเนี่ยเวลาซ่อมเนี่ยโอ้โห ก็ราคาสูงเช่นเดียวกันครับไม่ธรรมดาเลยนะครับแม้แต่รองเท้านะครับที่เป็นแบรนด์เนมเนี่ยค่าซ่อมเนี่ยก็โอ้โห6-7 พันก็มีนะครับสำหรับบางอันบางอันเป็นหมื่นนะครับค่าซ่อม เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญคือ ถ้าวันนี้คุณขายมูลค่า มีคนเต็มใจซื้อคำถามคือคุณทำงานกับกลุ่มลูกค้าที่เขา fix แต่เรื่องของราคาหรือเปล่าทำไมคุณไม่ทำงานกับกลุ่มลูกค้าที่เขาเต็มใจจ่ายมูลค่าให้กับคุณครับ มีหลายครั้งนะครับที่เราเนี่ยเต็มใจจ่ายโรงแรมราคาสูงนะครับหรือว่าคาเฟ่ที่มันราคาสูงๆมากๆ เพื่อที่เรากับครอบครัวเราเนี่ยจะไปนั่งอยู่ตรงนั้นจริงไหมครับเพื่อจะมีความสุขเพื่อแบบเฮ้ยเอาวิวแบบ beachfront นะครับแบบโอ้แบบวิวติดหาดเลย สวยมากๆเลย เราก็อยากได้บรรยากาศแบบนั้น บางคนก็ซื้อบรรยากาศ คุณเคยเห็นสถานที่เที่ยวที่แบบไปนั่งกินอยู่ที่สูงไหมครับ บางทีก็โหนสลิงขึ้นไป แล้วก็ไปนั่งอยู่ในรังนกนั่นแหละครับ อันนี้ประมาณแบบ15,000นะครับถึง18,000นะครับต่อหนึ่งครั้งที่คุณไปนั่งนะครับ แล้วก็ให้เวลาแค่ 2 ชั่วโมง คนยอมจ่าย18,000เพื่อให้นั่งตรงนั้นน่ะ2 ชั่วโมงครับ แล้วแน่นอนครับเป็นแบบส่วนใหญ่พวกนี้มันติดทะเลใช่ปะเราแค่นั่งสูงขึ้นมาจากคนปกติที่เขาเห็นทะเล ทั้งที่ข้างล่างเนี่ยเราก็นั่งฟรีนะ เราก็เห็นทะเล แค่นั่งสูงขึ้นมาหน่อย18,000และจำกัดด้วย 2 ชั่วโมงครับ เพราะฉะนั้นทำไมคนยอมจ่ายแพงครับ เขาได้รับมูลค่าอะไรบางอย่าง เช่น รู้สึกภาคภูมิใจที่พาแม่นั่งตรงนั้นรู้สึกพาแฟนนั่งตรงนั้นแล้วแบบรู้สึกว่าเป็นที่รักรู้สึกเป็นที่ภูมิใจ เห็นไหมครับแทนที่คุณจะขายราคาครับ คุณขายมูลค่าอะไรบางอย่าง ที่อยู่ในเรื่องที่คุณอยากจะนำเสนอ สินค้าที่คุณอยากจะนำเสนอ ก็จะช่วยให้คุณเนี่ยแบบไม่ต้องไปกังวลแล้วครับ ว่าคู่แข่งจะตัดราคาเอาไปเลยจากคู่แข่ง แกตัดราคาไปเลย ยิ่งแกตัดเท่าไหร่แกยิ่งขาดทุนแกยิ่งแบบโอ้โหแบบกำไรน้อยลงเท่านั้น แต่เรายังคงกำไรที่เท่าเดิมหรืออาจจะมากขึ้นครับ แต่ว่าเราเนี่ยได้ลูกค้าที่ใช่เข้ามามากขึ้น จากการที่เราเนี่ยสร้างมูลค่าในตลาดของเราครับ ใครได้เรียนรู้มากขึ้นครับพิมพ์ให้หน่อยครับว่าได้เรียนรู้มากขึ้นนะครับโอปป้าอิสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ